สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า ข้างหน้าเรานี่จะเป็นอ้อย อันนี้ยอดอ้อยนะคะ ยอดอ้อยแล้วก็นี้เป็นท่อนอ้อยที่แบบว่าเรา เอ่อเหลือจากการส่งให้ลูกค้านะคะเนี่ยท่อนท่อนนี้เห็นไหมคะมันจะมีตา เนี่ย มีตาเนี่ยมันจะปลูกได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปปลูกกันนะคะ มีตาทุกข้อเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยอดนะคะ ส่วนยอดเนี่ยเราก็จะจิ้มจิ้มใส่กระมังไว้เนี่ยค่ะ จิ้มไว้ ก็จะเอาไปปลูกเห็นไหมคะจิ้มไว้เนี่ยมันก็จะมีรากแล้ว นี่ ปลูกได้นะคะ ส่วนยอดนี่ก็ปลูกได้นะ เดี๋ยวเราจะนำไปปลูกกันเพราะว่าเสียดาย เพราะว่าส่งให้ลูกค้าไม่ได้มันยาวไปอ่ะ เราก็เก็บไว้แล้วก็เราก็จิ้มปลูก
ไหนลองดึงให้มูทุกอันดิ ดึงให้ดูทุกอันหลายๆอัน
นี่
กระมังเล็กกระมังน้อยก็แช่ไว้
อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่ตาอันนี้เพิ่งแช่ไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองยังไม่ออก
อ่าเพิ่งแช่อ่า
แล้วก็อันนี้ ยอด
รากเต็มเลย
รากเต็มเลย
นี่
ส่วน
จิ้มไว้แต่ใส่กระถางไว้เดี๋ยวลงยกถังลงไปนี่อันหนึ่งนะเนี่ย
อันหนึ่งอ่ะ
นี่แช่อยู่กับอยู่กับเตยเนี่ยเตยก็เอามาจิ้มไว้เนี่ย
แช่แช่อยู่กับเตย ตึ๊บ นี่ เห็นไหมคะนี่ไม่ตายนี่ยอดเขียวๆยอดเขียวๆมันอยู่
รากรากเต็มเลย
รากมันจะมีเดี๋ยวเราเอาไปปลูกกัน นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ ก็เอาไปปลูกทำแบบท่อนๆอย่างเงี้ยได้เลย นะคะไปเดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะเพื่อนๆไปไปปลูกอ้อยด้วยกันนะ ไปเร็ว นี่ค่ะเพื่อนๆคะ เนี่ยพวกนี้จะเป็นอ้อยที่เหลือจากส่งลูกค้าแล้วเราก็มาปลูกปลูกที่ก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ ก็ยัดยัดกันไปเนี่ยรวมรวมเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เอามาลงใหม่ ถ้าเป็นท่อนๆนี่วางแนวนอนเลยใช่ไหมคะ
วางแนวนอนเลยง่ายดี
ง่ายดีนะคะ
ง่ายดี
ต้องต้องเอาตาขึ้นมาไหมหรือว่ายังไงคะ
ถ้าเอาตาเอียงข้างก็ได้ขึ้นบนก็ได้ถ้าตาเอียงข้างก็จะได้สองแถบถ้าด้านด้านนี้มันงอกก็ทางนี้ถ้าด้านด้านนู้นก็เอาอีกแถบหนึ่งมันก็จะได้สองข้าง
อ๋อ อ่า จะได้สองแถบแต่ถ้าเกิดว่าเอาตาขึ้นข้างบนก็ได้แถบต้นเดียว
เอาขึ้นข้างบนมันก็จะได้แถบเดียวแถบบนนะแถบล่างก็จะเน่าไป
อ๋อ โอเค อันนี้ที่เป็นท่อนๆนะคะ
แต่มันก็ไม่ใช่งอกทุกอันนะก็เผื่อไว้ไง
อืม
เผื่อไว้
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยไปข้างใน
ค่ะ แล้วไม่ต้องกลบดินเหรอคะ
ไม่ต้องกลบดินเพราะดินมันแฉะถ้ากลบดินแล้วเดี๋ยวพอน้ำลงไปแฉะปั๊บมันจะเน่า
อ๋อ
วางไว้อย่างนี้แหละ
วางไว้อย่างนี้เลย
ครึ่งหนึ่งอ่ะถ้าดินก็คือดินครึ่งท่อน ครึ่งท่อนด้านล่าง ไม่ต้องให้มิด
อืม โอเค นี่ก่อนที่เราจะจะอ๋อนี่จะปลูกส่วนยอดใช่ไหมคะ
เอาส่วนยอด
แล้วเราต้องทำดินยังไงก่อนนะคะทำให้เป็นหลุมๆเหรอคะ
ก็ คุยให้มันเป็นเป็นร่องๆเป็นรูๆเล็กๆเนี่ยก็พอแล้ว เพราะเราไม่ได้ปลูกเป็นเป็นไร่เป็นลงเป็นสำหรับไปส่งโรงงาน แต่ถ้าจะเป็นยอดอย่างนี้ต้องเอาดินฝัง
อืม
ต้องเอาดินฝังแล้วก็กดให้แน่นไม่ให้มันล้ม
ตั้งเอียงเอียงหรือตรงๆคะ
ได้ทั้งตรงทั้งเอียง ได้ทั้งสองแบบ
เราจะปลูกติดกันได้ไหมหรือเอาแค่นี้เลย
ก็แค่นี้ก็ห่างประมาณสักฟุตกว่าๆ
แล้วก็เราก็ต่อไปอีกยอดหนึ่ง
พอแล้ว แล้วก็ไปยอดอื่นก็ย้ายที่
โอเค นี่เดี๋ยวเราก็จะปลูกยอดต่อไปนะคะแล้วก็เอาดิเอาเสียมมาขุดดินไม่ต้องลึกมากใช่ไหมลึกประมาณเท่าไหร่เองอะคะ
ต้องลึกมากประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะห้าหกนิ้วก็พอแล้ว
ห้าหกนิ้วก็พอแล้วนะ
บางทีก็ไม่ต้องทำเป็นร่องอ่ะทำเป็นเป็นรูนะแล้วก็เอา โคนมันวางลงไป
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะให้ดูที่เรามาทำไว้ นี่ อันนี้เป็นอ้อยสิงคโปร์เห็นไหมคะเราก็ทำเป็นหลุมๆอืมอ้อยสิงคโปร์ก็เริ่มแตกยอดแตกออกมาแล้วและอันนี้เป็นอ้อยดำค่ะติดติดกันนี่อ้อยดำ
อ่านี่เป็นอ้อยดำ
และก็ห่างออกไปนี่เราก็จะ เป็นอ้อยที่เรา แช่น้ำไว้นะคะยอดอ้อยที่แช่น้ำไว้ ปลูกง่ายๆค่ะ
ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วเราก็รดน้ำไป
ถ้า ถ้าดินชื้นๆอย่างเงี้ยนะโอเคแล้ว แน่นซะหน่อย
ดินนิ่มๆก็ดีหน่อยนะคะขุดง่ายแล้วก็วางได้เลย
ง่ายดินมันร่วน เดี๋ยวพอมันถ้ามันขึ้นยอดมาถ้ามันงอกยอดมาเนี่ยต่อไปมันก็จะแตกเป็นกอ เราก็จะดูเป็นกอในหลุมแล้วก็หนึ่งกอหนึ่งกอ จะดูแลง่ายหน่อย
ไหนตามันชี้ตาให้ดูหน่อยค่ะ ตาอยู่ไหนคะ
นี่ไงตามันอยู่ตรงนี้นี่
อืม
แล้วก็เอียงข้าง
แล้วก็เอียงข้าง
ตาอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้นี่ตามันอยู่สองข้าง ซ้ายขวาแล้วก็จะแข่งข้างลงไป
โอเค
ตาก็จะอยู่ข้างนี้ อันหนึ่งข้างนี้อันหนึ่ง เวลามันงอกมันก็จะ ตะแคงขึ้นข้างบน นี่ด้านนี้ก็ได้พลิกยังไงก็ได้ ให้มันอยู่ข้างอ่ะ แล้วก็
ในกรณีนี้คือท่อนที่มันยาวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นท่อนหนึ่งท่อนแล้วมีหนึ่งตานี่เอาตาหงายขึ้นได้เลย
ก็หงายขึ้นได้เลย
แต่คราวนี้ท่อนนี้มันมีท่อนหนึ่งมันมีสามสี่ตาไงเราถึงต้องตะแคงใช่ไหมคะ
ต้องตะแคงใช่
ใช่ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีตาเดียวนี่ก็เอาขึ้น
จริงๆก็แล้วแต่เราไม่ตะแคงก็ได้นะ ถ้าเราไม่คิดว่า ไม่คิดว่าอยากจะให้มันออกสองข้างเผื่อถ้ามันออกอะนะ เผื่อไว้มันไม่ได้ออกทุกตานะบางตามันก็จะไม่งอก ก็จะแข่งข้างอย่างนี้ หรือจะถ้าเราจะเอาแบบเอ้ยชัวร์ๆเอาตาเดียวก็พอก็พลิกเอาขึ้นข้างบนก็ได้มันก็จะงอกข้างบน
โอเค
แต่ก็จะมีผลเสียอย่างถ้างอกข้างบนเนี่ย พองอกขึ้นมาปั๊บเราต้องต้องคอยดินกลบเพราะว่าพอไปงอกมาปั๊บเนี่ยมันจะมีรากออกข้างๆเนี่ยถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยรากมันก็จะลอยไปเกาะดินไม่ได้ไม่มีดินให้มันเกาะ
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดเอาเอาตาไว้ข้างบนเนี่ยก็ก็คงจะต้องเอาเกลี่ยดินให้ให้มิดผิวผิว
อืม
เนี่ยให้ดินเนี่ยมิดลงให้ดินทับประมาณสักครึ่งเซน อย่างเงี้ย
แล้วนี่ต้องเอาดินกลบไหมคะนี่
อย่างนี้อย่างนี้ไม่กบเพราะว่าตามันอยู่ข้างๆก็ปล่อยมันอย่างนี้
โอเค
เห็นแต่ว่าให้ดินมันชื้นไว้อย่างนี้แหละ
แล้วถ้าเกิดว่าต้องกลางแดดแรงๆเลยทำไงอะ
กลางแดดแรงๆก็ไม่เป็นไรก็เอาน้ำรอไว้แบบที่เขาทำอ้อยโรงงานนะ
ไม่ไม่ต้องให้น้ำขัง
ถ้าอ้อยโรงงานเนี่ยเขาเขาเป็นร่องเนี้ยแล้วเขาปล่อยเอาวาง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 ไว้แล้วปล่อยน้ำขังเลย
อ๋อ เดี๋ยวมันก็แห้ง
ปล่อยน้ำขังเลยเสร็จแล้วพอน้ำขังเรียบร้อยเขาปิดน้ำปล่อย น้ำมันก็จะซึมไปในดินดินมันก็จะชื้นอยู่ประมาณสักสามสี่วัน
อืม
สามสี่วันนั้นก็ตาอ้อยก็จะงอกพอดี
อืม
ปล่อยน้ำลงมาทีเดียวเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกบ้านไม่ได้ปลูกมากมายอย่างนี้เราต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ
ก็ก็ต้องดูอ่ะก็ต้องดูถ้าดินแห้งเราก็ต้องเอาน้ำโปรยๆนิดนึงให้มันชื้นไว้
ใช่ไหม อืม
เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำท่วมแบบของอ้อยโรงงาน
โอเค
กรณีที่มันงอกมาแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องเอามันขึ้นข้างบน เพราะมันงอกแล้วเริ่มงอกแล้ว ต้องให้หงายขึ้นข้างบน ไม่งั้นถ้าไว้แต่แข็งข้างก็จะหัก แล้วก็อย่างนี้ต้องเอาดินโรย เอาดินโรยไปนิดหน่อยเอาก้อนใหญ่ๆวางก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะละลายไปเอง ดินก็ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าดินไปทับยอดเขาก็จะเน่าอีก
โอเค อันนี้คือวิธีวิธีการปลูกอ้อยที่ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ อันนี้
ง่ายๆปลูกแบบบ้านๆเราอะ
ปลูกง่ายๆ ปลูกแบบบ้านๆ ถามว่าเวลาเราเออ เราได้อ้อยมาเราปลูกยังไงนะนี่เลยวิธีพวกนี้เลยเนี่ยปลูกตามบ้านๆเลยนะคะ ไม่ได้ปลูกเป็นหลายไร่เหมือนโรงงาน เนี่ยปลูกง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็เขาก็จะแตกหน่อออกมานะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆไม่ยากใช่ไหมคะ การปลูกอ้อย โอเคนะคะเอ่อคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับบางท่านที่คิดอยากจะปลูกอยู่นะคะ ถ้ามีประโยชน์ต่อท่านช่วยไลค์นะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คลิปปลูกอ้อยก็คงต้อง บายบายไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆวัน
ท่านที่มาชมครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วย
ค่ะท่านที่ชมครั้งแรกนะคะ เข้ามาช่องตามใจฉันครั้งแรกนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บายบายไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามค่ะ